โอ้โห เจ้าบุญทุ่มอยากจะได้เหมือนกันครับ มีรายงานว่าบาร์ซ่าอยากจะดึงตัวแรชฟอร์ดกับบรูโน่ กิมาไรส์ของนิวคาสเซิลนะครับมาตามกันหน่อย อันนี้เป็นรายงานข่าวจากสปอร์ตครับสื่อของสเปนบอกว่าบาร์เซโลนาตอนนี้กำลังพิจารณาคว้าตัวมาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าของแมนยูแล้วก็บรูโน่ กิมาไรส์กองกลางตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด รายงานบอกว่าแรชฟอร์ดแล้วก็กิมาไรส์ต่างอยู่ในสายตาของบาร์ซ่าที่ต้องการเสริมทัพครั้งใหญ่เลยในปีหน้าก็คือ 2024 ไม่ต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลในการลงทุนซื้อนักเตะทั้งสองคนก็ตามนะครับ แรชฟอร์ดกำลังเจอปัญหาฟอร์มตกอย่างรุนแรงในฤดูกาลนี้และเกมล่าสุดก็ถูก drop เป็นสำรองในเกมที่แมนยูเปิดบ้านชนะเชลซี 2-1 เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ แม้ว่าทางแรชฟอร์ดยังมีสัญญาระยะยาวอีก 5 ปีจากสัญญาใหม่ที่เพิ่งเซ็นไปเมื่อช่วงซัมเมอร์แต่อนาคตของแรชฟอร์ดกำลังคลุมเครือเป็นอย่างมากณเวลานี้เพราะว่าฟอร์มเนี่ยไม่คงเส้นคงวาเลยนะครับ ขณะเดียวกันครับบาร์ซ่าก็ยังคงปรารถนาที่อยากจะคว้าตัวบรูโน่ กิมาไรส์กองกลางของนิวคาสเซิลหลังจากจับตามองและแสดงความสนใจมานานแล้ว แล้วเราต้องบอกว่าการที่จะดึงตัวมิดฟิลด์คนนี้มาก็ต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลเหมือนกันนะครับเพราะสัญญาใหม่ระยะยาว 5 ปีที่เพิ่งเซ็นต่อไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยทำให้มูลค่าน่าจะสูงเอาการเหมือนกันสำหรับบรูโน่ กิมาไรส์กองกลางตัวสำคัญเลยของนิวคาสเซิลณเวลานี้ครับ ขาดไม่ได้ครับอันนี้เป็นข่าวที่บาร์ซ่ามองอยู่ว่าจะเอาแรชฟอร์ดด้วยนะแล้วก็จะเอาบรูโน่ กิมาไรส์ของนิวคาสเซิลด้วยเหมือนกันนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม